เกมที่เราจะคุยกันวันนี้ชื่อ venba ครับ venba เป็นชื่อตัวเอกของเกม เธอเป็นหญิงสาวชาวทมิฬ ภูมิลำเนาอยู่ทางตอนใต้ของอินเดีย เธออพยพจากอินเดียมาอยู่ที่แคนาดา และเธอก็ทำอาหารทมิฬกินทุกวัน ความเก๋ของเกมนี้นะครับ อยู่ที่เราจะได้ทำอาหารอินเดียกัน หรือถ้าให้เจาะจงกว่านั้น เราจะได้ทำอาหารของชาวทมิฬ venba เป็นเกมทำอาหารที่เล่นง่าย จุดขายของเกมนี้นะครับมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือเนื้อเรื่องที่ทำเอาซึ้งน้ำตาไหลเลย และอย่างที่สองคือการได้ทำอาหารของชาวทมิฬนี่เลยครับ จุดขายนี้จะพาคนเล่นต่างชาติอย่างผู้เล่นตะวันตก หรือแม้แต่ผมเองที่เป็นคนไทย ให้ไปไกลขึ้นจากเกมที่ทำอาหารตะวันตกหรือญี่ปุ่นที่เคยเล่นกันบ่อยๆ เปิดโลกให้ได้ลองทำอาหารแบบใหม่ๆที่ไม่เคยเห็น มันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ ที่เราจะได้ทำทั้งอิดลิส พุตตู บิริยานี หรืออีกหลายๆอย่างที่เราไม่เคยได้ยินชื่อเลยด้วยซ้ำ ได้ใช้เครื่องครัวที่เราไม่เคยได้เห็น ในขณะเดียวกันก็มีผู้เล่นและนักวิจารณ์ชาวอินเดียที่ได้เล่นเกมนี้ ความรู้สึกของพวกเขาต่างออกไป เขาไม่ได้รู้สึกตื่นตาตื่นใจ แต่กลับรู้สึกคิดถึง คิดถึงอาหารรสมือแม่ คิดถึงรสชาติอันคุ้นเคย คิดถึงวัยเด็กของพวกเขา ที่เกมเล่าออกมาได้อย่างจริงใจ จนแม้แต่ผมเองที่เป็นคนเล่นต่างชาติ ก็ยังรู้สึกคิดถึงบ้านตามไปด้วยเลย แม้จะไม่ได้อพยพไปประเทศอื่นก็เถอะ เมื่อถึงช่วงเครดิต เราก็จะได้รู้ว่าวิไซเกม ทีมผู้สร้างเกมนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศแคนาดา และทีมงานส่วนใหญ่ก็เป็นชาวอินเดียอีกด้วย แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าเกมนี้สร้างจากประสบการณ์จริงของใครหรือเปล่า แต่ก็เข้าใจได้ว่าเป็นประสบการณ์ร่วมที่คนที่ต้องไปใช้ชีวิตต่างประเทศน่าจะมีร่วมกัน ความคิดถึงเสี้ยวหนึ่งของชีวิตอันคุ้นเคยของตัวเอง เนื้อเรื่อง venba เล่าถึงวันหนึ่งที่ venba ไม่สบาย แต่เธอยังต้องลุกขึ้นมาทำอาหารเพราะสามีของเธอทำอาหารไม่เป็น ทั้งคู่เป็นชาวทมิฬที่อพยพหนีปัญหาในอินเดียมาแสวงหาโอกาสที่แคนาดา แต่การใช้ชีวิตที่นี่ก็มีปัญหาของมัน และทั้งสองคนก็ยืนตรงทางแยกระหว่างทนอยู่ต่อ หรือขนของกลับอินเดียดีกว่า จนเมื่อ venba ไปให้หมอตรวจอาการ เธอก็กลับมาพร้อมกับความแน่วแน่ เธอตั้งใจจะอยู่ที่นี่ต่อครับ เพราะแคนาดาจะเปิดโอกาสให้ทุกคน ไม่ใช่แค่กับเธอหรือสามี เย็นวันนั้นเธอแจ้งข่าวดีให้กับสามีผ่านอาหาร เธอกำลังจะมีลูก หลังจากนั้นเกมก็จะข้ามปีไปยังเหตุการณ์สำคัญๆในชีวิตของเธอ เราจะได้โตไปด้วยกันกับเธอและลูกของเธอ เริ่มแรกเลยนะครับ เธอยังทำอาหารไม่ค่อยเก่ง ต้องพึ่งพาสมุดเก่าๆแล้วก็ทำตาม สมุดเล่มนี้ก็ไม่ใช่สมุดธรรมดา มันเป็นสมุดบันทึกจดสูตรอาหารทมิฬที่แม่ของเธอเคยทำไว้ให้ แม่ของเธอเขียนมันขึ้นมา แล้วก็มอบให้เธอในวันที่เธอย้ายมาอยู่ที่แคนาดา แต่เธอไม่ค่อยใส่ใจมันเท่าไหร่ครับ ตัวอักษรก็เลยอาจจะเลือนไปบ้าง ฉีกขาดไปบ้าง เธอก็เลยต้องเดาวิธีปรุงบางส่วนเอาเอง ตัวละครในเกมนี้ก็มีอยู่ สี่ ตัวครับ หนึ่ง venba หญิงสาวชาวทมิฬที่อพยพมาอยู่ที่แคนาดา แต่ก่อนเธอเคยเป็นครูอยู่ที่อินเดีย ตอนนี้เธอกำลังทำงานเป็นครูชั่วคราวในโรงเรียนแห่งหนึ่งในแคนาดา ก็น่าจะเหมือนครูอัตราจ้างบ้านเรานะครับ สอง ปาวลาน สามีของเธอ เขาจบวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ แต่ก่อนทำงานเป็นนักเขียนอยู่ที่อินเดีย ปัจจุบันมาเป็นพนักงานขายพาร์ทไทม์ สาม กวิน ลูกชายของทั้งคู่ เชื้อสายทมิฬ แต่เกิดและเติบโตที่แคนาดา เขาจึงมีปัญหาว่าตัวเองควรทำตัวเป็นชาวแคนาดาหรือชาวทมิฬกันแน่ และนี่เป็นความขัดแย้งหลักในเกมครับ และ สี่ อันนี้อาจจะไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นสมุดจดสูตรอาหารของแม่ venba ครับ ทำหน้าที่สำคัญมากๆในเกมนี้ไม่ต่างจากตัวละครหลักตัวหนึ่งเลย และเกมก็จะเล่นกับสิ่งเหล่านี้นี่แหละครับ gameplay ไม่ได้ยากอะไรเลย เราแค่ต้องทำอาหารง่ายๆทีละอย่าง ระหว่างที่ดนตรีเล่นเพลงของชาวทมิฬ และด้วยภาพที่สวยเหมือนกับภาพประกอบในหนังสือนิทาน ไม่ได้ต้องเร่งทำภายในเวลาที่จำกัด ไม่ได้มีออเดอร์ซ้อนเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ได้ต้องจัดการลำดับการทำอะไรก่อนหลัง เกมนี้เลยเป็นเหมือนกับเกม puzzle ที่เราต้องใส่วัตถุดิบให้ถูกต้องตามลำดับ ถ้าเราปรุงอาหารผิดขั้นตอน ก็แค่เริ่มต้นใหม่ครับ เกมไม่ได้มี penalty อะไร โดยมีสมุดจดสูตรเป็นคำบอกใบ้ว่าเราต้องใส่อะไรก่อนหลัง สมุดเล่มนี้ไม่ได้บอกเราแค่ว่าเราต้องผ่านด่านยังไง แต่ยังมีความสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องตลอดทั้งเกมอีกด้วย เนื้อเรื่องในเกมนี้นะครับ พูดถึงประสบการณ์ของคนที่ย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศ โดยเล่าออกมาผ่านคนสองรุ่น คือรุ่นแม่ที่เป็นชาวต่างชาติอพยพมาเป็นพลเมืองชั้นสอง กับรุ่นลูกที่ทางกฎหมายเนี่ยเป็นพลเมืองเต็มตัว แต่ทางวัฒนธรรมกลับเป็นพลเมืองแค่ครึ่งตัว แม้ทั้งคู่จะอยู่ในครอบครัวเดียวกัน แต่ประสบการณ์และการแก้ปัญหากลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งเกมนี้ก็ไม่ได้ตัดสินนะครับว่าใครถูกใครผิด ความจริงมันก็ตัดสินไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะสิ่งที่ทั้งสองคนนี้เคยเผชิญหน้ามามันต่างกัน สิ่งที่เกมทำได้ดีมากๆ คือการทำความเข้าใจตัวละครทั้งสองคนว่าเขาผ่านอะไรกันมา แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง เนื้อเรื่องในเกมนี้จะแบ่งออกเป็น เจ็ด ช่วงเวลาครับ ทุกช่วงเวลาก็จะเริ่มต้นด้วยคำคมเสมอ คำคมแต่ละประโยคก็จะเชื่อมโยงกันกับแต่ละช่วงชีวิตของ venba อีกด้วย และคำคมของด่านแรกนะครับก็คือ คิดให้ดีก่อนลงมือทำ เมื่อลงมือแล้วอย่าลังเลใจ เรื่องย่อที่เล่าไปขั้นต้นก่อนหน้านี้นะครับ คือครึ่งหนึ่งของด่านแรก เนื้อเรื่องเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด venba ทำงานเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เธอยังไม่ได้รับการบรรจุเป็นครูผู้ช่วยสักที ปาวลานสามีของเธอก็ทำงานพาร์ทไทม์ แต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสให้ทำงาน full-time สักที ทั้งคู่เป็นพลเมืองชั้นสอง ที่ไม่ได้รับโอกาสให้ทำงานเต็มความสามารถ และเงินที่ได้มาก็สู้ค่าครองชีพในแคนาดาไม่รอด แม้ว่ารัฐสวัสดิการจะดี ที่นี่รักษาฟรีก็ตาม แต่ที่อินเดียพวกเขาเป็นมากกว่านั้น และพวกเขาเป็นได้มากกว่านั้น ติดอยู่ที่พวกเขาเนี่ยเป็นแรงงานต่างชาติ venba เคยเป็นครู ส่วนปาวลานก็เป็นนักเขียน ชีวิตที่อินเดียไม่ได้แย่นักสำหรับทั้งคู่ แต่ที่แคนาดามันเป็นอีกโลกหนึ่ง มันมีโอกาสมากมายมหาศาลที่จะไม่ได้รับหากยังอยู่ในอินเดีย แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตที่ดิ้นรนในแคนาดา เพราะว่าพวกเขาเป็นแค่แรงงานต่างชาติ เป็นพลเมืองที่ไม่ถูกยอมรับเท่ากับชาวแคนาดาแท้ๆ ยิ่งเมื่อรู้ว่ามีลูกก็เท่ากับการเพิ่มค่าครองชีพมากขึ้น ทั้งที่ตอนนี้ก็ยากจนจะแย่อยู่แล้ว พวกเขาไม่สามารถที่จะมอบสิ่งต่างๆให้กับลูกได้อย่างเต็มที่ เหมือนอย่างที่พ่อแม่คนอื่นมอบให้ลูก เขาติดอยู่กับปัญหาที่ว่า ถ้าอยู่ต่อก็กลัวลูกจะเกลียดที่เลี้ยงดูได้ไม่ดีพอ ถ้ากลับอินเดียก็อาจจะถูกเกลียดเพราะถูกทำให้เสียโอกาส แต่พวกเขาก็เลือกแล้วครับ ลูกต้องได้รับโอกาสที่พวกเขาไม่เคยได้ ด่านนี้จะสะท้อนช่วงเวลาสำคัญของคนที่ย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศ คนที่ออกจาก comfort zone ไปผจญภัยโดยไม่มีอะไรมารองรับ นั่นคือช่วงเวลาที่ลังเลว่าจะกลับสู่ comfort zone ดีไหม กลับไปหาผู้คนที่คุ้นหน้า บรรยากาศที่คุ้นเคย แทนที่จะดิ้นรนอย่างโดดเดี่ยวในต่างประเทศ เราจะเห็นนะครับว่า venba ทำอาหารเป็นอยู่แล้ว แต่ในวันที่เธอคิดถึงบ้านอย่างวันนี้เนี่ย เธอเลือกที่จะหยิบสมุดเล่มหนึ่งขึ้นมา สมุดสูตรอาหารนี้เลยทำหน้าที่เป็นสายใยให้ venba กลับสู่รากเหง้าของตัวเอง พาเธอกลับไปสู่รสชาติในวัยเด็กที่เธอเคยจำได้ การที่อิดลิสสูตรของแม่เธออร่อยกว่าที่เธอทำ ก็แสดงให้เห็นว่าสมุดบันทึกมันมีภูมิปัญญาที่สั่งสมมาเก็บอยู่ในนั้น มันผ่านการทดลองจากรุ่นสู่รุ่น จนได้รสชาติที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และภูมิปัญญานั้นก็ถูกถ่ายทอดผ่านสมุด ข้ามเวลาไปยังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะได้เห็น dialogue สองสี คือสีขาวและสีเหลือง สีขาวคือพวกเขาพูดเป็นภาษาทมิฬ ส่วนสีเหลืองคือพวกเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษ ผ่าน ห้า ปีมาแล้วนะครับ venba ก็ยังบรรจุเป็นครูผู้ช่วยไม่สำเร็จ ตอนนี้กวิน ลูกชายของ venba ก็อายุได้ ห้า ขวบแล้ว เขาพูดภาษาอังกฤษเป็นหลัก ส่วน venba ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเท่าไหร่ และพยายามฝึกให้ลูกพูดภาษาทมิฬที่บ้าน อันนี้ใครอยู่ที่ครอบครัวคนจีนโพ้นทะเลเนี่ย น่าจะเข้าใจหัวอกกวินเวลาอากงอาม่าพูดจีนใส่นะครับ เพราะว่าพูดไทยไม่เป็น ปกติเวลาห่างกันเจนเดียวแบบพ่อแม่ลูกเนี่ย มักจะไม่เป็นไร เพราะว่าลูกจะพูดได้ทั้งสองภาษา แต่พอห่างกันสองเจนขึ้นไปเท่านั้นแหละ เราก็จะรู้สึกถึงความห่างบางอย่างในครอบครัว เพราะเราสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ลูกหลานรุ่นที่สามมักจะกลายเป็นคนไทยเต็มตัวไปแล้ว พูดภาษาจีนไม่ได้ ส่วนปู่ย่าตายายก็พูดไทยไม่ได้ มันจึงเกิดเป็นช่องว่างของความสัมพันธ์ กำแพงภาษานี่เองที่กลายเป็นปัญหาใหญ่ทำให้คนต่างชาติหางานยาก พอคุยกันไม่รู้เรื่องก็ทำงานด้วยลำบาก เหมือนปวลานที่ต้องคอยขอให้เจ้านายพูดซ้ำๆ เพราะว่าเขาฟังไม่ออก venba มองสิ่งที่เกิดขึ้นต่างออกไป เธอกลัวว่าลูกจะสูญเสียตัวตนด้านที่เป็นชาวทมิฬไป เพื่อนก็เรียกกวินว่าเควินไปแล้ว ซึ่ง venba ไม่ค่อยชอบใจ เพราะชื่อเป็นสิ่งที่บ่งบอกรากเหง้าของเขา และ venba ไม่ต้องการให้กวินกลายเป็นชาวแคนาดาเต็มตัวโดยทิ้งรากเหง้าของตัวเอง แต่กวินกลับต้องการถูกเรียกว่าเควินมากกว่า มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษ ภาษาของประเทศที่เขาอาศัยอยู่ เขาเป็นพลเมืองแคนาดาแล้ว ไม่ใช่ชาวทมิฬอพยพ เขาเกิดและเติบโตในแคนาดา รายล้อมไปด้วยผู้คนและวัฒนธรรมของแคนาดา ก็ไม่แปลกใจนะครับ ถ้าเขาจะซึมซับการได้เป็นชาวแคนาดา รากเหง้าของเขาอาจเป็นชาวทมิฬทางสายเลือด แต่การใช้ชีวิตรากเหง้าของเขาเป็นชาวแคนาดาไปแล้ว เราจะเห็นการคัดง้างกันระหว่างการอนุรักษ์รากเหง้าเดิม และการปรับตัวให้เข้ากับสังคม โดยมี venba และกวินเป็นตัวแทนของแต่ละฝั่ง กำแพงทางวัฒนธรรมระหว่างเธอกับลูกเริ่มสูงขึ้น และมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เขาต้องการความเป็นส่วนตัว เขาอยากมีห้องนอนเป็นของตัวเอง เขาไม่อยากกินอาหารทมิฬที่แม่ทำให้เป็นอาหารกลางวันที่โรงเรียน ถ้าเขาไม่ทำตัวเหมือนชาวแคนาดา เขาก็จะเข้ากับชาวแคนาดาไม่ได้เลย เขากลัวจะแปลกแยกจากสังคมที่เขาอยู่ และตอนนี้แม่ก็เริ่มแปลกแยกจากเขาไปด้วย เพราะแม่เป็นชาวทมิฬไม่ใช่ชาวแคนาดา venba จึงลองทำพุตตูให้ลูกกิน มันเป็นของน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับกวิน เขาตื่นเต้นมากตอนเห็นอาหารที่หน้าตาเหมือนจรวดกำลังปล่อยตัวเป็นครั้งแรก เขาเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมชาวทมิฬมากขึ้น สมุดเล่มนี้เริ่มสร้างสายใยเชื่อมโยงเขากับรากเหง้าทางตะวันออกให้กวิน ฉากนี้เกิดขึ้นในปีเดียวกันครับ และไม่มีการทำอาหาร วันหนึ่งปาวลานหายตัวไป venba ติดต่อไปที่ทำงานของเขา แต่เธอพูดภาษาอังกฤษไม่คล่อง ต้องให้ลูกชายวัยห้าขวบเป็นล่ามให้แทน เราจะเห็นมุมเล็กๆของปาวลาน เห็นความคับแค้นต่อชะตากรรมของตัวเอง เห็นความอิดโรยหลังการระเบิดอารมณ์ เขาทดท้อใจกับสิ่งที่ต้องแบกรับ ชีวิตและอนาคตในต่างประเทศสำหรับคนบางคนมันหนักหนาเกินรับไหว ปี สองพันหก ผ่านมาแล้ว สิบแปด ปี venba ยังคงไม่ได้รับการบรรจุเป็นครูผู้ช่วย ทั้ง venba และปาวลานแก่ตัวลงอย่างมาก กวินก็เข้ามหาวิทยาลัยแล้ว และกำลังแพ็คของย้ายไปอยู่หอ venba ได้ทำเลเยอร์บิรยานีฉลองที่ลูกจะได้เข้าเรียน สมุดหน้านี้เปื้อนจนอ่านไม่ออก แต่มันก็ไม่ใช่แค่เศษซากความทรงจำที่ถูกละเลย เธอยังย้อนระลึกถึงตอนที่แม่สอนทำอาหารเมนูนี้ได้อยู่ ข้อดีของสมุดคือมันเป็นความทรงจำที่จับต้องได้ ตราบใดที่ไม่ทำมันเสียหาย เราก็หวนนึกผ่านตัวหนังสือได้เสมอ อาหารมื้อนี้เป็นเหมือนตัวแทนของความเป็นชาวทมิฬที่ venba อยากส่งต่อให้กับลูก แต่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้ว กวินเป็นตัวของตัวเองแล้ว เขาพูดภาษาอังกฤษแม้ว่าจะคุยกับแม่ เขาใช้ช้อนตักข้าวแทนที่จะใช้มือกินข้าวอย่างที่พ่อกับแม่ทำ เขาปฏิเสธที่จะเอาบิริยานีไปกินที่หอ เขาต้องการตัดขาดจากความเป็นชาวทมิฬ ในขณะที่ venba ก็พยายามอย่างถึงที่สุดที่จะยัดความเป็นชาวทมิฬเอาไว้ให้ในตัวกวิน กวินมองว่าการเป็นคนอินเดียมันแปลก เพราะในสังคมที่เขาอยู่ การเป็นคนแคนาดาคือคนปกติ ซึ่งตอนนี้ปาวลานก็พูดไว้ได้ดีนะครับว่า ฉันเคยสงสัยว่าทำไมเขาถึงอยากหันหลังให้กับรากเหง้าที่วิเศษและเป็นเอกลักษณ์ของเขา บางทีเขาคงคิดว่าถ้าไม่มีเอกลักษณ์หรือโดดเด่นไปเลยน่าจะดีกว่า ฉันว่าการย้ายมาที่นี่คงเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีเท่าไหร่ อยู่ที่นี่ฉันไม่ได้เขียนหนังสือต่อ อยู่ที่นี่เธอก็ไม่ได้สอนหนังสือ ที่นี่มันยากสำหรับกวินที่จะเป็นอย่างที่เขาอยากเป็น ปาวลานเข้าใจความรู้สึกของกวิน เขาไม่อยากถูกมองว่าเป็นชาวทมิฬ เพราะเขาเห็นตัวอย่างจากพ่อแม่เขามาแล้ว บทเรียนราคาแพงที่ต้องจ่ายด้วยโอกาสทางการเติบโต พ่อแม่ของเขาไม่สามารถเป็นอย่างที่พวกเขาอยากเป็นได้ พ่อที่รักการเขียนก็เขียนที่นี่ไม่ได้ แม่ที่รักการสอนก็บรรจุเป็นครูที่นี่ไม่ได้ หากเขาเป็นชาวทมิฬเขาก็จะเป็นเหมือนกับพ่อแม่ ไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จแบบชาวแคนาดา เขาจึงต้องปรับตัวเพื่ออยู่รอด ถ้ายังถูกมองว่าเป็นคนนอกของสังคม เขาก็จะถูกกีดกันอยู่อย่างนั้น สองพันสิบสี่ บางคนอาจใช้เวลา สอง ปี แต่แรงงานต่างชาติอย่าง venba ใช้เวลาถึง ยี่สิบหก ปีกว่าจะได้รับบรรจุเป็นครูผู้ช่วย ปาวลานเสียชีวิตแล้ว ผมของ venba ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดอกเลา วันนี้ลูกชายของเธอบอกว่าจะมาหา เธอจึงจัดอาหารสำรับใหญ่เตรียมต้อนรับ ตอนนี้เธอเป็นชาวทมิฬเต็มตัวเหมือนแม่ของเธอ เธอทำอาหารอย่างคล่องแคล่วโดยไม่ต้องพึ่งสมุดสูตรอาหารอีกต่อไป เพราะตอนนี้สมุดสูตรอาหารอยู่ในตัวเธอทั้งหมดแล้ว อาหารสามารถเป็นตัวแทนความรักได้เหมือนกัน มันเป็นความห่วงใยที่มอบให้ อยากให้คนกินได้กินเยอะๆ อยากให้รู้สึกถึงการเฉลิมฉลองที่มีการกินเลี้ยงใหญ่โต แต่แล้วลูกของเธอไม่มา เธอก็เลยต้องอยู่ที่บ้านคนเดียวไปอีกวันหนึ่ง หลายปีผ่านไป venba ก็กลับไปใช้ชีวิตที่อินเดีย กวินกลายเป็นนักเขียนบท ตัวละครที่เขาเขียนเป็นชาวทมิฬ นั่นทำให้เขาต้องหวนคืนสู่รากเดิมของตัวเองอีกครั้ง โจทย์ในครั้งนี้คือตัวละครต้องกินอาหารทมิฬ เขาต้องกลับไปพึ่งสมุดสูตรที่แม่ของเขาเคยทิ้งเอาไว้ให้ก่อนกลับไปอินเดีย เขาไม่เข้าใจว่าแม่ทิ้งมันเอาไว้ที่นี่ทำไม venba ไม่ได้ลืม เธอตั้งใจทิ้งมันเอาไว้ให้เขา สมุดเล่มนี้คือมรดกทางวัฒนธรรม เป็นความทรงจำของรากเหง้าที่วันหนึ่งเขาอาจจะอยากหวนคืนกลับมา แม้จะอ่านทมิฬไม่ค่อยออก แต่ทุกหน้าที่เขาเปิด พาเขาไปสู่อดีต พาเขาไปสู่ครอบครัวที่ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว อิดลิสที่ทำง่ายที่แม่ทำให้กินบ่อยๆ ความตื่นตาตื่นใจตอนห้าขวบที่เขาเห็นพุตตูเป็นครั้งแรก บิริยานี่ของโปรดของพ่อ หรือแม้แต่นัตตูโคชิคุลัมบู ซุปไก่ที่แม่เคยทำให้กินตอนเขาป่วย รสชาติของซุปไก่มื้อนั้นมันผูกพันกับความทรงจำของเขาด้วย ถึงตอนนั้นเขาจะอายุแค่ห้าขวบ แต่เขาจำรสชาติของซุปไก่ได้ เขายังจำเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นได้ เขายังจำสีหน้าเศร้าสร้อยของแม่ได้ รสชาติของซุปไก่กระตุ้นความทรงจำของเขาให้หวนคืนมา อดีตที่เขาลืมไปแล้ว อาหารผูกติดอยู่กับความทรงจำของเขา สมุดสูตรอาหารที่แม่ซ่อมแซม ต่อเติม และทิ้งไว้ให้ ได้เชื่อมโยงเขาเข้ากับวัฒนธรรมรากเหง้าของตัวเอง สองพันสิบเจ็ด venba กลับมาเป็นครูที่อินเดีย กวินกลับมาเยี่ยมแม่ที่อินเดีย ทั้งคู่ใช้เวลาทำอาหารร่วมกัน โดยให้ venba เป็นคนสอน ครั้งนี้พวกเขาทำโดซ่า กวินนำสมุดจดสูตรมาให้แม่ เขาเองก็เติมส่วนที่ขาดหายไปในสมุดด้วยเหมือนกัน สุดท้ายแม้จะออกห่างกันเรื่อยๆ แต่มันก็มีวันนี้นี่แหละครับ วันที่กวินโตพอจะยอมรับสิ่งที่ตัวเองเป็น พอจะเข้าใจการกระทำของตัวเองในอดีต มันเป็นวันที่เขาไม่ได้เชื่อมโยงกับแม่เพราะภาษาที่พูด หรืออาหารที่กิน หรือเสื้อผ้าที่ใส่ แต่เป็นการเข้าใจหัวจิตหัวใจของฝ่ายตรงข้าม เข้าใจความรักความห่วงใยที่เธอมี เข้าใจความเจ็บปวดที่เธอแบกรับ เข้าใจว่าวัฒนธรรมที่สืบทอดไม่เคยถูกป้อนเข้าปากเปล่าๆ แต่มันเป็นเศษเสี้ยวเล็กๆ ที่ติดตามมากับความต้องการเป็นหนึ่งเดียวกัน และความหวาดกลัวว่าลูกจะแปลกแยกจนกลายเป็นคนแปลกหน้า ในสายตาของ venba เธอเป็นผู้อพยพ เธอเกิดและเติบโตในอินเดีย เธอระบุตัวตนของตัวเองว่าเป็นชาวทมิฬมาโดยตลอด การมาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นทำให้เธอกลัวว่าจะสูญเสียตัวตนไป และที่ยิ่งกลัวกว่า คือกลัวว่าจะสูญเสียลูกไปด้วย กลัวว่าจะไม่มีสายใยเชื่อมโยงลูกกับตัวเองที่ชื่อว่าวัฒนธรรม กลัวว่าจะกินข้าวคนละอย่าง กลัวว่าจะคุยกันคนละภาษาจนต่อไม่ติด กลัวว่าจะแตกต่างกันจนเป็นคนอื่นของกันและกัน เธอจึงพยายามจะยัดเยียด ในสายตาของกวิน เขาเป็นประชาชนแคนาดาที่เป็นลูกหลานรุ่นแรกของคนอพยพ เขามีปัญหาเรื่องการระบุตัวตน ในทางราชการ เขาเป็นประชาชนแคนาดา แต่ในทางปฏิบัติ เขากลับถูกสังคมมองว่าเป็นชาวทมิฬ และถูกทำให้เหมือนเป็นคนนอกสังคม หน้าตาเขาไม่เหมือนคนอื่น ภาษาเขาก็ไม่เหมือนคนอื่น เขาจึงต้องการปรับตัวเพื่อการดำรงชีวิต เพื่อให้เขาอยู่รอดได้ในแคนาดา สมุดจดสูตรอาหารเล่มนี้นะครับ เลยเป็นเหมือนหลักฐานที่จับต้องได้ ในเรื่องว่าวัฒนธรรมทมิฬถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จากแม่ venba สู่ venba และจาก venba สู่กวิน วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่มีร่วมกันรู้สึกเป็นพวกเดียวกันมากขึ้น เป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นสายใยที่เชื่อมโยง venba ไว้กับแม่ของเธอ โยงกวินไว้กับแม่ของเขา แม้ตัวจะห่างกันมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรก็ตาม แต่ทุกคนก็ยังยึดโยงกันด้วยวัฒนธรรม ความผูกพัน และความคิดถึง โดยมีสมุดบันทึกเป็นสักขีพยาน ฉะนั้นนะครับ วัฒนธรรมจะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิต คนที่จะรักษารากเหง้า คือคนที่มีความทรงจำที่ดีให้ย้อนนึกถึง วัฒนธรรมอันดีงามที่คนพูดถึงจะไม่มีวันตาย หากมันไม่เข้าใจเงื่อนไขในการดำรงชีวิตของผู้คนที่เปลี่ยนไป หากมันสร้างความทรงจำที่ดีกับผู้คนให้อยากนึกถึงอยู่เสมอ venba จึงไม่ใช่แค่เกมทำอาหารที่แปลกใหม่ ไม่ได้ขายแค่ความแปลกพิสดารต่อสายตาชาวต่างชาติ เบื้องหลังของมันยังทำให้เห็นว่า อาหารทำหน้าที่เป็นสายใยเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน เชื่อมคนที่เคยกินข้าวหม้อเดียวกันให้หวนนึกถึงรสชาติที่เคยกินร่วมกัน เชื่อมโยงเมนูที่ติดปาก และสมุดจดสูตรอาหาร ก็ทำหน้าที่เป็นหลักฐานลายลักษณ์อักษร บันทึกรสชาติในอดีตให้สามารถเอามาทำซ้ำได้ในปัจจุบัน และส่งต่อไปยังอนาคตได้ด้วย ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ฟังมาจนจบ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยกินอาหารอินเดียมาก่อน หรือน่าจะเคยเห็นมาก่อนนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเมนูไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และถ้าใครชอบเกมอินดี้ที่มีเนื้อหาดีๆ รวมไปถึงการวิเคราะห์เกมแบบนี้นะครับ ก็อยากฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านอิ่มหนำกับการเล่นเกม
అబ్బా ఓకేలా.